สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่ขนุนนะครับ
ส่วนพี่ชื่อพี่กิ้วนะคะ วันนี้พี่ทั้งสองคนจะมาเล่า 50 Facts เกี่ยวกับคณะกายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยมหิดลให้น้องๆฟังกันค่ะ
คณะกายภาพบำบัดของเรานะครับ จะมี 2 สาขาด้วยกัน สาขาแรกคือสาขากายภาพบำบัด มีตัวย่อว่า PTPT ครับ
แล้วก็สาขาที่ 2 นะคะ ก็คือสาขากิจกรรมบำบัดหรือ PTOT นั่นเองค่ะ
มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกที่เปิดสอนหลักสูตรกายภาพบำบัดในระดับปริญญาครับ และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พี่และเพื่อนๆภูมิใจมากครับ
ค่ะด้วยเหตุนี้เองนะคะทำให้มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมี special guest มาเยี่ยมเยียนที่คณะมากมายค่ะ อย่างพี่เนี่ยก็เคยเจอเพื่อนค่ะ แลกเปลี่ยนมาจากไต้หวัน
อย่างพี่ก็เจอเป็นฟิลิปปินส์ครับ จะมีหนึ่งคำถามนะครับที่พี่และเพื่อนๆเจอน้องถามมาบ่อยมาก นั่นก็คือกายภาพบำบัดและกิจกรรมบำบัดแตกต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้พี่มีคำตอบให้น้องๆนะครับ ก็คือกายภาพบำบัดจะทำหน้าที่รักษาพยาธิสภาพต่างๆของผู้ป่วย อย่างเช่น กล้ามเนื้ออ่อนแรง กล้ามเนื้อตึงตัว เส้นประสาทได้รับบาดเจ็บ รักษาองค์ประกอบต่างๆ เหล่านี้เพื่อให้ผู้ป่วยมีความพร้อมที่จะสามารถไปทำกิจกรรมต่างๆ ที่นักกิจกรรมบำบัดจะสามารถรักษาผู้ป่วยได้ต่อไปครับ
พอมาเจอนักกิจกรรมบำบัดนะคะ นักกิจกรรมบำบัดเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพค่ะ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดี โดยการดูแลให้เขาเนี่ยทำกิจวัตรประจำวันหรือว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยที่อยากทำได้ หลังจากที่เขาเนี่ยประสบกับพยาธิสภาพต่างๆมาแล้วนั่นเองค่ะ
ความเท่อีกหนึ่งอย่างของพวกเรานะครับก็คือการไม่ใช้ยาในการรักษาคนไข้นะครับ เราจะใช้การออกกำลังกายหรือกิจกรรมที่คนไข้นะครับต้องการจะทำอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวบำบัดฟื้นฟู
อีกหนึ่งความเท่นะคะ ก็คือสาขากิจกรรมบำบัดของเราเนี่ยตอนนี้เปิดสอนอยู่แค่ 2 ที่ในประเทศไทยค่ะน้องๆ ซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น อีกอย่างนึงเนี่ยจำนวนนักกิจกรรมบำบัดในประเทศไทยตอนนี้กำลังขาดแคลนนะคะ ถ้าใครเข้ามาเรียนสาขานี้พี่รับรองได้เลยว่ามีงานทำกันทุกคนค่ะ
กายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัดนะครับจะมีวิชาที่เรียนด้วยกันตอนปีหนึ่งนะครับก็คือวิทยาศาสตร์พื้นฐาน
มีฟิสิกส์ เคมี ชีวะ และสถิติ
ใช่ค่ะ
เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับสองสาขาเราจะได้ไปเรียนร่วมกับคณะอื่นด้วยวิชาวิทย์พื้นฐานนี่แหละครับ อย่างเช่นจะมีคณะพยาบาล คณะเทคนิคการแพทย์สัตวแพทย์ วิทย์กีฬากอบโกยโอกาสนี้ไว้นะครับน้องๆ ปีหนึ่งจะได้เจอเพื่อนต่างคณะเยอะแยะ รีบหาแฟนกันนะครับน้องๆ ไม่งั้นจะโสดเหมือนเพื่อนพี่แถวนี้นะครับ ส่วนปี 2 จะเริ่มเข้าเรียนคณะเต็มตัวนะครับ ก็คือแทบจะไม่ได้ออกไปเจอเพื่อนข้างนอกเลยนะครับ
พอเข้าปี 2 ใช่ไหมคะน้องๆ น้องๆ จะเจอกับอีกหนึ่งวิชาที่เป็นไฮไลท์ค่ะ นั่นก็คือ Anatomy ค่ะ ซึ่งคณะเราเนี่ยได้ผ่าอาจารย์ใหญ่ด้วยตัวเองด้วยนะคะ การผ่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยก็จะดูไปถึงระบบกระดูก กล้ามเนื้อ เส้นเอ็น เส้นประสาทต่างๆ ค่ะ เพื่อที่จะให้เข้าใจระบบการทำงานของร่างกาย แล้วนำมาต่อยอดในการรักษานะคะ อาจารย์ใหญ่ใจดีไม่น่ากลัวอย่างที่น้องๆคิดเลยค่ะ
แล้วคณะเราเป็นไม่กี่คณะด้วยนะครับที่ได้ผ่าร่างอาจารย์ใหญ่
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางคณะเนี่ยได้ดูสิ่งที่ผ่าไว้แล้วนะคะ
ใช่
แต่ว่าพอมาอยู่คณะนี้เนี่ยได้มีโอกาสลงมือทำด้วยตัวเองเลย ส่วนวิชา Anatomy ก็จะมีอีกหนึ่งผู้ช่วยค่ะน้องๆ นั่นก็คือหุ่นคุณละม่อมค่ะ เป็นหุ่นกล้ามเนื้อนะคะ น้องๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเวลามา Open House ค่ะ เขาได้มาออกงานทุกปีเลยนะคะน้องๆ
ก็จะอยู่ในท่านี้ แล้วก็มีใส่แมสด้วยนะครับตอนนี้คณะของเรานะครับจะเรียนหนักนิดนึงนะครับก็คือจะเรียนตั้งแต่ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นแทบทุกวันเลยครับจะมีพุธบ่ายที่ว่างแต่ว่าจะเป็นตอนปี 1 เป็นซะส่วนใหญ่ปี 2 นี่คือจะเรียนแน่นมากบางวันพี่เลิก 5-6 โมงก็มีครับแบบเข้าตั้งแต่ตะวันเพิ่งขึ้นออกมาก็ตกไปแล้วครับพระอาทิตย์ใช่ประมาณนี้
ใช่ค่ะออกมาฟ้ามืดกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่คณะของเราเนี่ยมีสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือ อาจารย์จะเป็นกันเองมากๆค่ะน้องๆ อาจารย์จะแทนตัวเองว่าพี่ค่ะเวลาสอนพวกเรานะคะ ซึ่งอาจารย์บางท่านเนี่ยเขาก็เป็นรุ่นพี่ของเราจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าพวกเราเนี่ยยังต้องเรียกอาจารย์ว่าอาจารย์อยู่นะคะ อย่าเพิ่งเรียกอาจารย์ว่าพี่ค่ะ แล้วก็คณะของเรามีทุนการศึกษามาให้นะคะ ทุกปีเลย แล้วแต่ว่าจะได้ทุนมาจากภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศนะคะ ก็มีรุ่นพี่ค่ะที่เคยได้ไปแลกเปลี่ยนที่ไต้หวันหรือว่าญี่ปุ่นแล้วแต่ปีค่ะว่าจะมีทุนไหนเข้ามา
แล้วเวลาเปิดเรียนกับปิดเรียนของคณะเราก็คือจะไม่ค่อยตรงกับชาวบ้านเขานะครับก็คือจะส่วนใหญ่จะเป็นการเปิดเร็วกว่าแต่ปิดช้ากว่าเขานะครับ
ใช่ค่ะ สอบกันเป็นว่าเล่นเลยค่ะทุกอาทิตย์มีสอบมี
ใช่
quiz เรียกได้ว่าตัวเป็นเกลียวนัดเพื่อนไม่ได้เลยค่ะ พอน้องๆเข้ามาปีหนึ่งเนี่ยก็จะมีความสดใสค่ะชีวิตเฟรชชี่อยู่คณะไปนานๆวันเข้า ก็จะเริ่มตกใจค่ะว่าคนข้างๆเป็นอะไร บางวันก็ไม่ได้เขียนคิ้วมา บางวันก็ไม่ได้แต่งหน้ามา ตื่นมาหัวเปียกมาเรียนค่ะ มีป้ามาเรียนเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันค่ะน้องๆ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ คณะเราเรียนแบบช่วยเหลือกันค่ะ ดูอย่างพี่เป็นต้นนะคะ
ใช่
ยังสดใสอยู่เลยค่ะ
ใช่
ยังสดใสอยู่เลยค่ะ
ตึกคณะของเรานะครับจะอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาเลยนะครับก็คือจะอยู่ที่นี่ 4 ปีเลยไม่ได้ย้ายไปเรียนศิริราชหรืออะไรนะครับเว้นแต่ฝึกงานพวกพี่นะครับจะได้เรียนการรักษาเด็กก็จะมีตุ๊กตาประจำตัวของตัวเองนะครับตอนปี 3 เทอม2นะครับก็จะมีการฝึกอุ้มเด็กที่จะใช้ตุ๊กตาเป็นจำลองเด็กนะครับก็จะได้เอากลับบ้านด้วยอะไรประมาณนี้
สาขากายภาพเขามีตุ๊กตาเด็กใช่ไหมคะ สาขากิจกรรมบำบัดของเราก็มีตุ๊กตาเด็กเหมือนกันค่ะ พอปี 2 เทอม2 ที่น้องๆได้เรียนวิชาเด็กเนี่ย น้องๆจะได้ลงทำแลบค่ะ ซึ่งตุ๊กตาแลบของเราเนี่ยมีชื่อเรียกเก๋ๆด้วยนะคะ ชื่อว่าน้องแพทริเซียค่ะ
ด้วยความที่คณะของเรานะครับเป็นศูนย์กายภาพบำบัดนะครับก็จะมีคนไข้เดินเข้ามา walk in walk out อยู่ทุกวันนะครับนักศึกษาอย่างเราเราก็จะได้เห็นคนไข้อยู่ทุกวันนะครับเราก็จะคุ้นชินกับบรรยากาศการรักษาของพี่ๆในคลินิกนะครับก็จะเป็นข้อได้เปรียบเล็กๆที่เราคิดว่ามันดีมากเลยครับเพราะว่าเวลาฝึกงานจริงเนี่ยเราจะได้ไม่เกรงมากเกินไปนะครับจะได้มีความกล้าในการเข้าหาคนไข้
พอพูดถึงเรื่องฝึกงานเนี่ยก็จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ของสาขากายภาพบำบัดเนี่ยจะได้เริ่มฝึกตอนปี 2 เทอม2 ค่ะ ส่วนสาขากิจกรรมบำบัดเนี่ยจะได้เริ่มฝึกกันตอนปี 3 เทอม2 ค่ะ ซึ่งกว่าจะจบเนี่ยก็รวมพันชั่วโมงพันชั่วโมง
พันชั่วโมง
แต่ว่าน้องๆเนี่ยจะได้รับประสบการณ์มากมาย รวมถึงมีโอกาสได้ไปเลือกออกฝึกงานที่ต่างจังหวัดด้วยค่ะ
ของกายภาพบำบัดนะครับปี 2 เทอม2จะเน้นการซักประวัติคนไข้ส่วนการตรวจร่างกายและการรักษาจะไปทำตอนปี 3 เป็นต้นไปนะครับจนถึงจบเลย
ส่วนของกิจกรรมบำบัดนะคะ ปี 3 เทอม2เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการประเมินค่ะ ส่วนปี 4 เนี่ยจะได้ลงลึกในเรื่องของการรักษาค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนปี 4 น้องๆจะได้ทำวิจัยตัวจบกันค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวไปนะคะ เพราะว่าได้ทำเป็นกลุ่มค่ะ กลุ่มละ 3-4 คนค่ะ ส่วนตอน present เนี่ยเพื่อให้มีความเป็นสากลมากขึ้น อาจารย์เลยอยากให้เรา present เป็นภาษาอังกฤษกันค่ะ
และหลังเรียนจบนะครับทั้งสองสาขาก็จะต้องสอบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะครับเพื่อจะได้เป็นนักกายภาพบำบัดและนักกิจกรรมบำบัดอย่างเต็มตัวนะครับของกายภาพบำบัดนะครับชื่อก็จะเป็นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพกายภาพบำบัดครับ
ส่วนของกิจกรรมบำบัดนะคะก็จะเป็นใบอนุญาตประกอบโรคศิลปะค่ะ
เมื่อน้องๆสอบใบประกอบผ่านนะครับก็จะได้รับคำนำหน้าชื่อของผู้ชายจะเป็นกอไก่พอสำเภาของผู้หญิงจะเป็นกอไก่พอสำเภายอหญิงนะครับแต่ว่าในปัจจุบันพี่เห็นว่าของผู้หญิงนั้นจะละยอหญิงเป็นเหมือนของผู้ชายไปแล้วครับกอไก่พอสำเภา
ส่วนกิจกรรมบำบัดนะคะเมื่อสอบผ่านน้องๆจะได้ตัวย่อเป็นกอไก่บอใบไม้ย่อมาจากนักกิจกรรมบำบัดนั่นเองค่ะต่อมาเป็นเรื่องของเครื่องแบบค่ะที่คณะเรามีเครื่องแบบหลักๆอยู่3ชุดค่ะชุดแรกได้แก่ชุดนักศึกษาก็คือแต่งทั่วไปเหมือนคณะอื่นๆเลยค่ะ
ชุดที่2ครับจะเป็นชุดวอร์มหรือว่าเรียกว่าชุดปฏิบัติการนะครับคือจะใส่เรียนในคณะเท่านั้นนะครับจะใส่เรียนพวกวิชาปฏิบัติอะไรประมาณนี้ครับที่เคลื่อนไหวร่างกายเยอะๆ
ชุดที่3นะคะก็คือชุดวอร์ดหรือว่าชุดปฏิบัติการทางคลินิกที่พวกพี่ใส่กันอยู่ตอนนี้นะคะน้องๆเนี่ยจะได้รับตอนอยู่ปี3ค่ะในพิธีวันไหว้ครูค่ะ
น้องๆจะสังเกตนะครับว่าชุดของพวกพี่สองคนนะครับไม่เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันจะมีจุดแตกต่างอยู่3จุดนั่นก็คือกระดุมกระเป๋าเสื้อและคอปกนะครับสำหรับลักษณะของชุดฝึกงานหรือว่าที่เรียกว่าชุดวอร์ดของสาขากายภาพบำบัดนะครับลักษณะจะเป็น คอวีมีแถบกระดุมอยู่ด้านขวา มีกระเป๋าเสื้ออยู่ฝั่งซ้ายแล้วก็จะมีตรามหาวิทยาลัยมีชื่อแล้วก็เขียนว่านักศึกษากายภาพบำบัดนะครับ
ส่วนชุดวอร์ดของนักศึกษากิจกรรมบำบัดนะคะน้องๆตรงส่วนคอจะเป็นคอกลมค่ะแถบกระดุมจะอยู่ทางด้านซ้ายส่วนกระเป๋าเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวาเหนือกระเป๋าขึ้นมาจะมีโลโก้มหาวิทยาลัยชื่อของน้องๆนะคะและปักทางด้านใต้ว่านักศึกษากิจกรรมบำบัดค่ะ
สาขากายภาพบำบัดนะครับจะมีอีกชุดหนึ่งคือชุดเปิดหลังนะครับที่เป็นเสื้อสีน้ำเงินด้านหลังจะมีกระดุมอยู่ด้านหลังนะครับไม่ได้อยู่ด้านหน้านะครับบางคนเห็นครั้งแรกจะใส่ผิดกันนะครับก็คือจะใช้ในวิชาที่มีการเปิดดูส่วนพื้นผิวของร่างกายนะครับเพื่อดูว่ากล้ามเนื้อนี้อยู่ในตำแหน่งนี้นะกระดูกสันหลังตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้นะครับก็เลยจะมีกระดุมอยู่ด้านหลังส่วนกิจกรรมบำบัดจะไม่มีชุดนี้นะครับ
ค่ะนอกจากเราจะมีศูนย์กายภาพบำบัดอยู่ที่ศาลายาแล้วนะคะเรายังมีอีกหนึ่งที่ค่ะก็คือศูนย์กายภาพบำบัดที่เชิงสะพานพระปิ่นเกล้านั่นเองค่ะ
ข้อนี้นะครับพี่เน้นมากนะครับคือจะมีคนส่วนใหญ่นะครับคือติดเรียกวิชาชีพของเราว่าหมอนวดนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่ครับเพราะว่าอาชีพของเราอ่ะใช้ มือเยอะก็จริงแต่ว่าการนวดเนี่ยเราเรียนอยู่แค่1หน่วยกิตเท่านั้นเรียนตอนปี2นะครับก็คือจะนวดเพื่อคลายกล้ามเนื้อเฉยๆแต่จริงๆการตรวจร่างกายการรักษาเนี่ยเราใช้เครื่องมืออื่นอีกเยอะแยะมากมายครับจะไม่ได้มีแค่การนวดอย่างเดียว
สำหรับอีกหนึ่งห้องนะคะที่เป็นไฮไลท์ของกิจกรรมบำบัดก็คือห้อง Multi Sensory ค่ะหรือว่าเด็กที่คณะเนี่ยเรียกกันติดปากว่าห้อง snow ค่ะจะเป็นห้องที่เต็มไปด้วยแสงสีแล้วก็เสียงเลยค่ะน้องๆ
ถึงผู้พี่จะเรียนสายวิทยาศาสตร์นะครับแต่ผู้พี่ก็จะมีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์บ้างอะไรครับตอนสอบที่สอบติดๆกันนะครับพวกพี่ก็จะพึ่งรูปดิกกี้สีฟ้านะครับก็คือมันจะมีคนเริ่มแชร์มานะครับเพราะพี่เห็นว่าถ้าแชร์รูปนี้แล้วจะสอบผ่านพวกพี่ก็แคปแล้วก็แชร์ต่อๆกันไปเรื่อยๆครับ
ไม่ว่าจะเป็นดิกกี้สีฟ้ากล้วยสีฟ้าก็มาค่ะน้องๆหรือว่าจะเป็นแชร์รูปนี้แล้วสอบผ่านใครแชร์แล้วจะสอบผ่านเนี่ยเอาหมดเลยค่ะ
กล้วยใช่ เอาหมดเลยครับแล้วก็จะมีตำนานเป็ดนะครับก็คือจะเป็นรูปปั้นเป็ดที่อยู่ ข้างๆคณะกายภาพนะครับมีความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครมายกเป็ดนี้ขึ้นจะได้แฟนเป็น
เด็กกายภาพค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันยกไม่ขึ้นแล้วนะคะน้องๆเพราะว่าเขาเนี่ยเอาตะปูตอกไว้ที่เท้าของน้องเป็ดแล้วค่ะแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งตำนานค่ะน้องๆที่พี่อยู่มา4
ใช่
ปีแล้วยังไม่เคยเห็นเลยฝากน้องๆไปดูหน่อยนะคะเขาว่ากันว่าเป็ดเนี่ยมันย้ายที่เองได้ค่ะน้องจะสลับตำแหน่งกันทุกวันใครว่างๆลองมาสังเกตดูนะคะสำหรับสัดส่วนของผู้หญิงกับผู้ชายนะคะน้องๆคณะนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผู้หญิงยืนหนึ่งค่ะอย่างสาขาพี่เนี่ยมีกันอยู่30
ยังไม่เคยใช่
คนมีผู้ชาย4 คนเองค่ะน้องๆก็เลยเป็นโสดกันอยู่ถึงทุกวันนี้ค่ะ
กายภาพก็ไม่ต่างกันครับก็คือผู้ชายจะน้อยกว่าผู้หญิงนะครับสัดส่วนจะเป็นประมาณ1ต่อ3นะครับประมาณนี้ผู้ชายจะ1ผู้หญิง3นะครับ
อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ถือได้ว่าเป็นทีเด็ดของคณะก็คือกิจกรรมสแตนค่ะสแตนคณะเราเนี่ยมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลย
ใช่เรียกว่าการเดินไม้นะครับก็คือการใช้คนของเราเนี่ยแปลแถวเป็นตัวอักษรเป็นรูปภาพซึ่งแล้วแต่ปีนั้นจะกำหนดเป็นธีมอะไรนะครับอย่างเช่นมีอาธีมจินนี่จะเป็นรูปตะเกียงวิเศษอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีการเดินหมากคือจะมี4ปีครั้งถ้าน้องอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องลองมาติดตามเอาเองนะครับแล้วก็พวกการขอใบสถานที่การขออุปกรณ์ต่างๆใช้ล่วงหน้าอะไรเงี้ยครับไปขอที่ชั้น3นะครับแล้วก็จะมีประโยคนึงที่พวกพี่รู้กันก็คือเวลาพูดว่าไปชั้น 3 กันไหมก็คือ
ไปชั้น 3 กันไหม วันไหนเหนื่อยวันไหนท้อ
ใช่ก็คือไปขอใบลาออกใบลาออกใบลาออก
มีคำพูดที่ว่ากันว่า PT เอกการแสดงค่ะเรียนหนักใช่ไหมคะกิจกรรมทำหนักกว่าค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงเต้นเล่นละคร
อืม ใช่
จัดหนักจัดเต็มกันทุกงานเลยค่ะ
ดนตรีก็มีนะครับ มีห้องดนตรีอยู่ชั้น 4 จะเป็นชมรมดนตรีของเราเลย แล้วก็มีชมรมเต้น street dance พวกนี้นะครับ ก็คือจะมีจัดในทุกวันกิจกรรมวันค่ายทุกครั้งต้องมาครับ
อีกหนึ่งวลีเด็ดค่ะน้องๆ PT เพื่อสุขภาพงงใช่ไหมคะว่าคืออะไร PT เพื่อสุขภาพเนี่ยมีที่มาจาก การลงแข่งกีฬาค่ะ คณะเราเนี่ยเรียกได้ว่าลงแข่งแทบทุกแมตช์ทุกกีฬาไม่มีพลาดเลยนะคะ
ลงมันหมดเลย
ใช่ แต่สุดท้ายแล้วก็คือแทบไม่มีผลงานทางด้านนี้เลยค่ะน้องๆ เล่นกันเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะ
สำหรับน้องๆที่จะเข้าทั้งสองสาขานี้นะครับพี่แนะนำว่าควรเป็นคนที่ใจเย็นเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์นะครับเพราะว่าเวลาเรารักษาคนไข้เนี่ยมันจะไม่ได้หายภายในครั้งเดียวเลยนะครับแล้วก็คนไข้เนี่ยจะมีสภาพร่างกายที่บางคนก็ severity มีความหนักอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็จะกลัวเรื่องความเจ็บต้องมีทักษะการพูดยังไงให้คนไข้เขารู้สึกดีขึ้นหรือการรับฟังการฟื้นตัวเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างหลายสัปดาห์เป็นเดือนต้องมาหาเราหลายครั้งเราต้องเข้าใจสภาพจิตใจและการฟื้นตัวของคนไข้ด้วยนะครับ
สำหรับน้องๆนะคะ คนไหนที่สนใจอยากเข้ามาเรียนที่คณะนี้จริงๆ ที่คณะของเรามีค่ายสำหรับน้องๆม.ปลายอยู่ค่ะ ก็คือค่ายเพาะกายนั่นเองค่ะ น้องๆคนไหนที่สนใจเนี่ยก็ลองมาเข้าค่ายดูนะคะ ภายในค่ายเนี่ยก็จะมีการแนะนำเกี่ยวกับทั้งสองหลักสูตรค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ ให้น้องๆได้ลองทำมากมายนะคะ อย่างพวกพี่สองคนเนี่ยก็เป็นเด็กค่ายมาก่อนค่ะ
ค่ายมาก่อน
แล้วก็ได้เข้ามาเรียนอยู่ที่นี่จริงๆ
ค่ายสนุกมากครับพี่รับรองได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ